วันนี้เอาผลงานภาพนิ่งมาให้ชมนะครับ และจะบอกวิธีทำภาพนิ่งให้เป็นวิดีโอเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นไปดูภาพผลงานผมก่อนครับ ไปดูวิธีทำกันครับ เราไปที่แอป CapCut กันเลยครับ จิ้มเข้าไปครับ จึงเริ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มเครื่องหมายบวกสีฟ้าตรงนี้ไป จึง แล้วก็ไปเลือกแท็บรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพที่เราจะนำมาตัดต่อครับ จึงเข้าไป แล้วก็ผมขอเลือกตัวที่เป็นแนวตั้งนะครับ เพราะว่าวิดีโอเราเป็นแนวตั้ง เราก็จิ้มไปที่รูปเลยครับ อันนี้แนวนอนไม่เอา แนวนอนไม่เอา อันนี้แนวตั้ง เอาหนึ่งอัน เราก็เลือกไปครับภาพนี้ก็เอาอีกหนึ่งอันแนวตั้ง ตัวนี้ก็แนวตั้งเอาอีกหนึ่งอัน อันนี้ก็แนวตั้งเหมือนกันเอาอีกหนึ่งอัน แล้วผมก็เพิ่มเข้าไปครับ เพิ่มเข้าไปเสร็จผมขอย้ายตำแหน่งคลิปสักนิดหนึ่งนะครับ เอาตัวกลางคืนนี้ไว้ด้านหลังสุดนะครับ จิ้มแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากไปด้านหลังเลย ดึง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  ปล่อยครับ แล้วก็จะเลือกตัวปราสาทพนมรุ้ง ตัวที่ยังไม่มีการแสดงนี่มาด้านหน้านะครับ จิ้มแช่ไว้นะครับ แล้วก็ ดึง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 มาด้านหน้าปล่อยครับ นี่ได้แล้ว เสร็จแล้วเรามาจิ้มที่ตัวคลิปนะครับ ตัวแรก แล้วก็ไปที่เครื่องมือแอนิเมชันด้านล่างนะครับ จิ้มเข้าไป จะมีคำว่าเข้าออกแล้วก็ combo นะครับ ให้จิ้มไปที่คำว่า combo ครับ แล้วผมก็เลือกเอฟเฟกต์ได้เลยครับ นี่เลือกแบบนี้ก็ได้ ดึงดึงดึง ผมขอเลือกตัวเดียวตัวผันผวนออกนี่แหละ เอาตัวเดียวเลยนะครับ ผันผวนออก แล้วผมก็จิ้มเครื่องหมายถูกไปครับคลิปที่ไอ้สองคลิปที่สองนะครับ ผมก็เลือกเหมือนเดิมครับ combo แล้วก็ไปที่ผันผวนออกเหมือนกันครับ จิ้มเข้าไป ทำแบบนี้ไปทุกๆคลิปครับ แต่จริงๆไม่ต้องเอาแค่ผันผวนออกนะครับ เอาเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอทำตัวนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆก็แล้วกันครับ ผันผวนออกได้ จิ้มไปอีกครับ ทำให้มันเสร็จไปเลยแป๊บเดียว ถึง Animation Combo เอาเอฟเฟกต์ผันผวนออก เอา เอา นี่เหมือนกัน มา Animation เอา Combo ผันผวนออก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอปิดคลิป อันนี้ก็คลิกเครื่องหมายถูกไปนะครับ แล้วก็ขอปิดท้ายคลิปนี้ ขอขอลบอันนี้ก่อน ลบไปตัวโลโก้ CapCut ออกนะครับ จิ้มที่คลิป ปิดท้ายแล้วก็ลบออกไปนะครับ ขอเพิ่ม โลโก้ด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ จึงเข้าไป แล้วก็ไปเลือกโลโก้ของผมมาสักหน่อย เพื่อที่จะ แสดง ความเป็นเจ้าของหน่อยนะครับ จึงเข้าให้ อืมทีนี้ตรงเอ่อ transition ตอนเปลี่ยนภาพเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะ อืมมันไม่เนียน จิ้มไปที่ effect นะครับ transition เนาะ ระหว่างคลิปเอาเป็นฟอกขาวนี่ลองดูสิ อันนี้ไม่เนียน อันนี้ล่ะ ไม่เนียน ไม่เนียน เอออันนี้พอได้ เดี๋ยวขอนี่ดูสัดแสงสิ เออนี่เนียนสุด ถูกเข้าไปครับ เราก็จะได้ transition ตรงนี้มา ระหว่างคลิป เรียบร้อย ลอง play ดูครับ ถึง จึง โอเคเลย Export ออกไปครับ สนใจงานถ่ายภาพถ่ายวิดีโอตัดต่อแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ และมีปัญหามีคำถามก็สอบถามมาได้ในทุกๆช่องทางนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่าอาจารย์เปียกก็จะเจอผมซ่อนตัวอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มครับ